สองสิบเอ็ด ดู ลูกเสิร์ฟพี่น้อง เอาละ เอาละ
ซอล้อแม็กได้แต้ม
สองเท่า เอา
วอลต้อได้แต้มสิบสอง
สิบสามสิบสอง ใช้สมาธินะครับนักกีฬาเรา
ลูกดี ซอล้อแม็กได้แต้ม
แม่
สิบสามเท่า
สามเท่า ไร ว่า โอ้
วอลต้อได้แต้ม สิบสี่สิบสาม
โอเพนครับ เอา โอ้
ซอล้อแม็กได้สี่เท่า
สี่เท่า โอ
วอลต้อได้แต้ม้สี่
เอา เสิร์ฟเลยครับ แม่
ซอล้อแม็กได้แต้มเท่า
โอ้
วอลต้อได้แต้ม
หกสิบห้า
ซอล้อแม็กได้แต้ม
โอ้
หกเท่า
โอ
วอลต้อได้แต้มสิบเจ็ดสิบหก
แม
วอลต้อได้แต้ม
่ หกเจ็ด
ซอล้อแม็กได้แต้ม
อยู่จน นาทีสุดท้ายนั่นแหละพี่น้อง ยังเหลืออีก
วอลต้อได้แต้ม เจ็ดแปด
เจ็ดแปด นิ่งเหลือเกินพี่น้อง เซอร์บี้ติด ซอ อ้าว
ซอล้อเมกได้แต้ม
สอแม็ก เปิด วอลต้า
วอลต้าได้แต้ม
ดีๆครับ ต่อเสิร์ฟยังติด โอ
ซอล้อเมกได้แต้ม
้ เอาเอา สิบแปด โอ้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 ใครนี่นะใครนี่นะ
ออก
โอ้ น่าเสียดาย ต่อเสิร์ฟ โอ้โห
วอลต้าได้แต้ม
ดีครับลูกนี้เชียร์กันครับ เป็นไปได้นะพี่น้องเนาะ
วอลต้าได้แต้ม
เอาเนี่ย
ซอล้อเมกได้แต้ม
มาสมศักดิ์ศรีนะพี่น้องเนาะ เอาไม่ว่ากันครับ
วอลต้าได้แต้ม
หนึ่ง ไก่ก็ขันแล้วล่ะมันจะแจ้งแล้วขันช่างมันครับ กังเว้นมันก็ขันดอกไก่นะมันซ่าให้ยัง โอ้
ซอล้อเมกได้แต้ม
นี่ ต้องแบบนี้ครับ ใครเป็นใคร ใครเป็นใครละ เอา
วอลต้าได้แต้ม
ของแท้ครับ
ซอล้อเมกได้แต้ม
สามเท่า สองร้อยแม็กวอลต้าวอลต้าโยมา โอ้โห
วอลต้าได้แต้ม
สี่สาม วอลต้า เสิร์ฟเบา โอ้
ซอล้อเมกได้แต้ม
โอ้โห ดูไป ว่ากันไปลูกว่ากันไป เสียกันไป โอ้
ซอล้อเมก ได้แต้ม
เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้ พลาดแล้วครับ
ซอล้อแม็กได้แต้ม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สี่
เสิร์ฟดี เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ลูกนี้ โอ้โห
วอลโต้ได้แต้ม
สองครั้งสองคราครับ ห้าหก ต่อเซิร์ฟ
ซอล้อแม็กได้แต้ม
เจ็ดห้า สองร้อยแม็ก วอลต่อ
วอลโต้ได้แต้ม
นิดเดียวนิดเดียว